ข้า คือทหารราบ ข้า ถือกำเนิดจากสีเขียวขจีของสนามฝึก ทุ่งหญ้า ป่าเขา และกลิ่นสาบเหม็นของเลนตม อ้อมกอดของข้าคือปืนเล็กยาว บนหัวของข้าคือหมวกเหล็ก แผ่นหลังของข้าแบกเครื่องสนามอันหนักอึ้ง และเท้าทั้งสองของข้าต้องอัดแน่นอยู่ในรองเท้าบูท ดนตรีของข้าคือเสียงปืน มหรสพของข้าคือละครจากชีวิตจริงในทุกๆฉากแห่งสมรภูมิ ข้า คือผู้สืบสายโลหิตของนักรบดึกดำบรรพ์ โดยการเข้าประจันบานด้วยพลังในกายของข้า ข้า คือทูตมรณะผู้ไม่เคยขาดระยะในการสร้างความสำราญใจและความหดหู่ให้แก่มนุษยชาติ ข้า คือผู้เผด็จศึกในวันนี้และขีดเส้นให้กับประวัติศาสตร์ของชาติพันธุ์ทั้งมวลในวันพรุ่ง ยามข้าย่างกรายไปที่ใด ผู้คนนับแสนนับล้านต่างคอยเงี่ยสดับเสียงฝีเท้าของข้า ประหนึ่งไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินคอยฟังข่าวจากราชินีแห่งการรบ ข้า ทำให้คนนับล้านนอนตาหลับ และคนอีกนับล้านตระหนกอกสั่นด้วยลีลาอันเดียวกัน ข้า คือทหารราบ ผู้ซึ่งไม่เคยอยู่หลังใครในสมรภูมิ และไม่เคยหยุดหย่อนในงาน ท่ามกลางข่าวเลือดและความตาย ข้า คือทหารราบ
พลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหก ที่จังหวัดธนบุรี สำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสอง โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบสาม หลักสูตรชั้นนายร้อยทหารราบ และหลักสูตรนายทหารเครื่องยิงลูกระเบิด ฟอร์ตเบนนิง รัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรหลักประจำชุดที่ เจ็ดสิบสาม หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตทางทหารรุ่นที่ สิบเอ็ด วิทยาลัยการทัพอากาศรุ่นที่ สี่สิบสาม และวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ห้าสิบเก้า ภายหลังสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ท่านได้รับราชการในเหล่าทหารราบ ตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็ก กองร้อยอาวุธเบา กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และได้มีโอกาสไปศึกษาต่อ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา จากนั้นได้นำความรู้กลับมาถ่ายทอดให้กับนักเรียน โดยการเป็นอาจารย์โรงเรียนทหารราบ ศูนย์การทหารราบ และอาจารย์ส่วนวิชาทหาร โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จากนั้นท่านได้มีความเจริญก้าวหน้าตามแนวทางรับราชการมาตามลำดับ โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ขณะดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ ท่านได้ปฏิบัติราชการสนามในตำแหน่งหัวหน้าส่วนควบคุม กองร้อยทหารราบเฉพาะกิจที่ สามหนึ่งสามหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ อำเภอพบพระจังหวัดตาก และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่รักษาสันติภาพ กองกำลังนานาชาติของสหประชาชาติในติมอร์ตะวันออก ในตำแหน่งรองผู้บังคับกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ กองกำลังเฉพาะกิจร่วม เก้าเจ็ดสอง ไทยติมอร์ตะวันออก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขณะดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ ท่านได้ไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นผู้บังคับกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ สามหนึ่งหนึ่ง รับผิดชอบพื้นที่อำเภอทานโต และอำเภอเบตง จังหวัดยะลา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านได้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ ซึ่งท่านได้รับคำสั่งให้จัดกำลังเข้าร่วมเสริมการปฏิบัติ ภารกิจควบคุมสถานการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดน จากปัญหาข้อพิพาทในพื้นที่เขาพระวิหาร จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดศรีสะเกษ ในตำแหน่งผู้บังคับหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วกองทัพบก จากผลงานเชิงประจักษ์ในการปฏิบัติภารกิจจนเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชา ส่งผลให้ท่านได้ดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ในขณะที่ดำรงตำแหน่ง ท่านได้มีการพัฒนาระบบส่งกำลังบำรุงให้มีความทันสมัย ลดการสิ้นเปลือง นำไปสู่การตอบสนองความต้องการของหน่วยใช้ได้ในทุกมิติ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการทหารบก และผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ซึ่งถือเป็นเกียรติประวัติที่น่าภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตรับราชการ ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ท่านดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ท่านให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของกองทัพบกให้มีขีดความสามารถ มีประสิทธิภาพ และมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมในทุกภารกิจอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งการป้องกันประเทศ การรักษาความสงบเรียบร้อย การช่วยเหลือประชาชน และการพัฒนาประเทศ ภายใต้เจตนารมณ์ พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชา รักษาแผ่นดิน อีกทั้งยังมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ ความเป็นอยู่ของกำลังพลชั้นผู้น้อย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้กับกองทัพ ดังจะเห็นได้ว่า ตลอดชีวิตการรับราชการของพลเอกณรงค์พันธ์ จิตต์แก้วแท้ ได้สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นทหารอาชีพ ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความรอบรู้ พร้อมอุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้มีความมั่นคง ยั่งยืน ด้วยความเสียสละ อดทน ซื่อสัตย์ และจริงใจ ซึ่งภายใต้ภาวะความเป็นผู้นำ ท่านได้ทำตนให้เป็นตัวอย่าง เพื่อให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ปฏิบัติตาม จึงนับเป็นแบบอย่างที่ดี ควรค่าแก่การยกย่องและจดจำ สำหรับนายทหารรุ่นหลังต่อไป
แด่ทหารราบอาวุโสทุกท่าน มีสัจธรรมอยู่ประการหนึ่งได้เป็นที่กล่าวขวัญสืบต่อกันมา นั่นก็คือการเป็นทหารราบนั้น ไม่ได้เป็นโดยสายเลือด แต่เป็นเพราะการกระทำ บทบาทในยามปกติต้องเหน็ดเหนื่อยตรากตรำเพื่อฝึกฝนให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเผชิญความร้ายกาจต่างๆ ลมหายใจเข้าออกของทหารราบก็คือ อุทิศร่างกายโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย รับใช้โดยไม่หวังรางวัล ฉากสุดท้ายของทหารราบคือ ลีลาแห่งชายชาตรี ด้วยการเข้าประจันบานแบบถึงเลือดถึงเนื้อ มีความตายอยู่แค่เอื้อม เมื่อเสร็จภารกิจแล้ว ผู้ที่ได้รับความบอบช้ำ หื่นขม และความเศร้าโศกประดามี ก็คือทหารราบ นึกย้อนไปในกาลเวลา ท่านทหารราบผู้อาวุโสทั้งหลาย ได้แสดงบทบาททหารราบอย่างครบถ้วน เป็นเกียรติประวัติที่ต้องจารึกไว้ในความทรงจำตลอดไป เนื่องในวันทหารราบ และในโอกาสท่านทหารราบอาวุโสกลุ่มหนึ่งกำลังจะอำลาชีวิตรับราชการไป ศูนย์การทหารราบ ในฐานะเป็นที่กำเนิดของท่าน รู้สึกซาบซึ้ง และภาคภูมิใจในกิจกรรมอันสูงส่งของท่านอยู่เสมอ เป็นแบบอย่างที่ดีที่จะขอจดจำและดำเนินรอยตาม เพื่อให้เหล่าทหารราบของเราดำรงความเป็นเหล่าหลักของกองทัพบกต่อไปไม่หยุดยั้ง
สำหรับในปีนี้ท่านนายพลเหล่าทหารราบที่จะต้องอำลาชีวิตรับราชการจำนวน เก้าสิบแปด ท่านมีรายนามดังต่อไปนี้ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ พลเอกสิทธิพรมุสิกสิน พลเอกภูมิพัฒน์จันทร์สว่าง พลเอกอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์ พลเอกเกรียงไกรศรีรัตน์ พลเอกวิชัยชูเชิด พลเอกธนณัฐยังเฟื่องมน พลเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ พลเอกภูวนาถชมพูบุตร พลเอกชนินทร์โพธิวัฒนางกูล พลเอกภราดรจินดารัตน์ พลเอกคงชีพตันตระวานิช พลเอกเอกชัยหานภูลวิทยา พลเอกรักพลจันเหลือง พลเอกนำพลคงพันธ์ พลเอกชนาวุฒิบุตรกินนารี พลเอกสันทัศน์นันทิภาคหิรัญ พลเอกสุทธิพงษ์จันทรัตน์ พลเอกทิคำพรชุลีลัง พลเอกรังสรรค์มณีโชติ พลเอกชำนาญสุวนาม พลเอกกำธรอ่ำสุข พลเอกสมบุญเกตอิน พลเอกบุญยืนอินกว่าง พลเอกเรืองสิทธิ์มิตรพานนท์ พลเอกสุรศักดิ์ฉัตรกุลณอยุธยา พลเอกพิเศษสิริเกษม พลเอกเฟื่องวิทย์เลาหะสุรโยธิน พลเอกวรุษนนทวงศ์ พลเอกวุฒิชัยนาควานิช พลเอกถกัดหลอดสิริ พลเอกนิธิจึงเจริญ พลโทสุธีกอรี พลโทสรรเสริญคล้ายแก้ว พลโทอำนาจศรีมาก พลโทธวัชชัย แจ้งประจักษ์ พลโทบุญชัย เกษตรการ พลโทศักดา คล้ำมีศรี พลโทภัทราวุฒิ ชุนหวัน พลโทสุรพงษ์ ชำนิยัน พลโทอนุชา สังคสุวรรณ พลโทไพฑูรย์ เปี่ยมจิต พลโทกิติศักดิ์ บุญสุข พลโทเฉลิมชัย รื่นพิรม พลโทจิรวัฒน์ จุลากุล พลโทธนสิน สุขโข พลโทชวนากร พดุงกิจ พลโทชยางกูล ธีรจันทรางกูล พลโทธินกร รังสิวัฒน์ พลโทพัชรพล สิริรักษ์ พลโทวิรัตน์ วงจันทร์ พลโทสมชาย โปณทอง พลโทอักนิต แย้มเกต พลโทอานุภาพ ชุนถนอม พลโทรัชพล บุญวัฒนกุล พลโทมนตรี ถาดพลกลัง พลโทอำนาจ เลิศหิรัญ พลโทเฉลิมพล จินารัตน์ พลโทพิษ โชติสุด พลโทสาธิต เกิดโภค พลโทคณทัศน์ มากท้วม พลโทจรัส ปัญญาดี พลโทรณวุฒิ เรืองสวัสดิ์ พลโทวิทยา สุวรรณดี พลโทอภัย อรันทิมา พลโทอิสเรศ พุ่มมาก พลโททิติพันธ์ พุทธบูชา พลโทสุวรรณ เชิดฉาย พลโทเอกสิทธิ์ บุญญารักษ์ พลโทกิจก้อง กิตติขจร พลตรีสมเจตนะ ภักดีบัณฑิต พลตรีสาธร สิริยานนท์ พลตรีธีรวิทย์ คงชนะ พลตรีปริศ สุขันธศรี พลตรีสมเดช โยธา พลตรีสมทรง ทับทิมทองคำ พลตรีสรวัตร กล่อมอัมพา พลตรีพฤกษ์พันธ์ พันธุโพ พลตรีธาราปัญญาจันทร์ พลตรีนักรบวรวาท พลตรีอภิสิทธิ์วงบัวแก้ว พลตรีอรรถพลวัฒนลักขี พลตรีกล้านรงค์ไพรีพ่ายฤทธิเดช พลตรีกิตติจันเอียด พลตรีณัฐพงษ์จินดาเวช พลตรีทวีกุดแถลง พลตรีพงศักดิ์มาอิน พลตรีมงกุฎแก้วพรหม พลตรีวชิราชัยพึ่งทหาร พลตรีวสันต์พึ่งสำเภา พลตรีวีรวัฒน์พงษ์เจริญ พลตรีโสพลนันทสุวรรณ พลตรีไอศูนย์วงสุภธรรม พลตรีสงบศึกวังแก้ว พลตรีสุรพัฒน์นำชัยรุ่งรัศมี พลตรีดนัยบุญตัน พลตรีสุรัตน์เลิศล้ำ และพลตรีสุรสิทธิ์โมครัตน์ ไม่ว่าจะเกิดเทคโนโลยีหรือวิทยาการที่ก้าวหน้าล้ำไปเพียงใด มิอาจทำให้ขีดความสามารถในการเข้าทำลายล้างได้ในทุกมิติอย่างประสานสอดคล้อง ด้วยความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่ในทุกรูปแบบของการสงคราม ด้วยปฏิภาณไหวพริบมีความคิดริเริ่ม โดยอาศัยความอ่อนตัวและจิตวิญญาณในการต่อสู้ของทหารราบลงไปได้ เหล่าทหารราบและทหารเหล่าอื่นๆจะสามารถเข้าทำการสู้รบแบบทหารราบได้เมื่อจำเป็น และจะยังคงความอยู่รอดได้ในทุกสมรภูมิ เพราะ ไม่มีเทคโนโลยีใดที่จะสามารถทดแทนวิญญาณนักรบและคุณลักษณะของทหารราบได้ ข้า คือทหารราบ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย